คนทำดีอ่ะมันจะมีกำลังใจในการทำดีต่อไปได้ยังไง บางทีคนก็มาเม้นบอกว่าน่าจะให้แบบลับๆ สวัสดีครับ วันนี้ดิวก็อยากจะตอบคำถามนะครับว่า คือดิวเห็นคลิปน้องปายแล้วดิวก็ไปช่วยเมื่อวานใช่ไหมครับ เมื่อวานวันที่ 4 วันนี้5 มา5ธันวาแล้ว แล้วดิวก็ไปช่วยน้องปายแล้วทีเนี้ยคนก็มาแบบบางคนคนก็มาคอมเมนต์บอกว่า ไปช่วยแล้วแบบน้องจะปลอดภัยไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วตอนที่แบบน้อง ต้องการได้รับความช่วยเหลือ คนก็แท็กมาหาพี่ดิวเยอะบอกว่าอยากให้พี่ดิวมาช่วย แต่พอพี่ดิวไปช่วยอ่ะพี่ดิวก็โดนด่า พี่ก็ไปช่วยน้องเมื่อวาน พี่ก็ไม่ได้เอาน้องมาไลฟ์สด พี่ก็ไม่ได้เอาน้องมาขายของ พี่ก็ไม่ได้เอาน้องมาทำอะไรไม่ดี ก็เป็นทีม support
เชื่อว่าหลายคนค่ะกำลังให้ความสนใจนะคะสำหรับน้องปายเด็กปั๊มสู้ชีวิตวัย 19 ปีค่ะที่ต้องเลี้ยงดูน้องอีก 3 คน ซึ่งน้องปายค่ะได้ลาออกจากโรงเรียนค่ะตั้งแต่จบชั้นม.3 เพียงเท่านั้นเพื่อนำเงินเนี่ยมาดูแลน้องๆค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องปายค่ะก็ได้ออกมาใช้ชีวิตลำพังกับน้องๆอีก 3 คน โดยทั้ง 4 พี่น้องเนี่ยต้องบอกว่าเขาช่วยกันทำมาหากินค่ะหาเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยได้ฟังหรือว่าได้รู้ได้ดูของน้องปายหลายๆคนก็บอกว่าน้ำตาไหลกับชีวิตที่น้องต้องเจอเพราะว่าไม่คิดว่าน้องเนี่ยจะลำบากขนาดนี้ค่ะและหลังจากที่น้องปายเป็นข่าวค่ะก็ต้องบอกว่ามีคนใจบุญมากมายเลยเข้ามาช่วยเหลือน้องปายช่วยเหลือพี่น้องทั้ง4คนนี้ค่ะและพอคนมาช่วยเยอะเนี่ยก็ต้องบอกว่าชีวิตความเป็นอยู่ของทั้ง4พี่น้องก็เริ่มดีขึ้นซึ่งหนึ่งในนั้นที่เป็นคนช่วยเหลือเนี่ยก็เป็นทางด้านคุณดิว ธีรภัทรพ่อค้าอินฟลูเอนเซอร์คนดังค่ะที่ชอบช่วยเหลือคนซึ่งคุณดิวเนี่ยได้ไปหาน้องปายถึงปั๊มที่น้องทำงานค่ะเพื่อเอารถไปเติมน้ำมันและได้มีการจ่ายเงินหรือว่ามีการนำเงินสดเนี่ย 100,000 บาทไปให้น้องซึ่งพอน้องเห็นเงินครั้งแรกค่ะเขาก็ตกใจค่ะเพราะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องเลยที่น้องเนี่ยได้จับเงินแสนแล้วก็มีการถามคุณดิวว่าอันเนี้ยให้เขาจริงๆใช่ไหมเพราะว่าเขาแทบจะไม่อยากเชื่อเลยค่ะ ซึ่งคุณดิวเองค่ะหลังจากที่ได้ให้เงินน้องเนี่ยเขาก็มีการสอนน้องด้วยบอกว่าให้น้องเนี่ยรักตัวเองให้มากๆนะถ้าในอนาคตมีคนมาขอเงินน้องเนี่ยน้องก็ต้องรักตัวเองไว้ก่อนเก็บเงินไว้ดูแลตัวเองให้ตัวเองสบายแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปส่งเสียน้องๆเรียนโดยคลิปนี้ก็ต้องบอกว่ามีคนเนี่ยเข้ามากดไลค์กดแชร์ชื่นชมคุณดิวกันอย่างมากมายที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือน้องปายค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าจากการช่วยเหลือครั้งนี้ค่ะมันก็ไม่วายค่ะเกิดดราม่าขึ้นอีกแล้วกับคุณดิวค่ะเพราะว่ามีคนเนี่ยมาบอกว่าคุณดิว ธีรภัทรค่ะหิวแสงอยากดังมาเกาะกระแสน้องปายนู่นนี่นั่นซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณดิวค่ะเขาก็ได้ออกมาไลฟ์สดค่ะบอกว่าที่เขาไปช่วยก็คือเขาให้เงินน้องปายไปแล้วก็จบเนื่องจากว่าหลังจากที่เขาไปช่วยเนี่ยก็มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือน้องปายแล้วและตัวเขาที่ไปช่วยก็คือแค่อยากไปช่วย ไม่ได้เอาน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้เอาน้องมาไลฟ์สดขายครีมใดๆแค่อยากไปทำบุญจริงๆแล้วก็บอกว่าอยากเป็นคนหนึ่งที่ support น้องก็เท่านั้นค่ะและคุณดิวเนี่ยก็ยังบอกว่าคนทำดีเนี่ยจะมีกำลังใจในการทำดีต่อไปได้ยังไงถ้ามาคอมเมนต์กันแบบนี้คอมเมนต์ในเชิงลบแบบนี้เพราะบางคอมเมนต์เขาก็บอกว่ามันบั่นทอนจิตใจเขามากๆซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกว่ามีแฟนๆเข้ามาชื่นชมแล้วก็ปลอบคุณดิวกันอย่างมากมายค่ะโดยคุณดิวจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากคลิปเต็มกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ดิวก็อยากจะตอบคำถามนะครับว่าคือดิวเห็นคลิปน้องปายแล้วดิวก็ไปช่วยเมื่อวานใช่ไหมครับ เมื่อวานวันที่ 4 วันนี้5 ธันวาแล้วดิวก็ไปช่วยน้องปายแล้วทีเนี้ยคนก็มาแบบบางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่า ไปช่วยแล้วแบบน้องจะปลอดภัยไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วตอนที่แบบน้อง ต้องการได้รับความช่วยเหลือ คนก็แท็กมาหาพี่ดิวเยอะบอกว่าอยากให้พี่ดิวมาช่วย แต่พอพี่ดิวไปช่วยอ่ะพี่ดิวก็โดนด่า บางคนก็มาคอมเมนต์แบบว่าไม่ดีอย่างเงี้ย อันนี้คือพี่ดิวอยากจะพูดตรงๆนะว่า คนทำดีอ่ะมันจะมีกำลังใจในการทำดีต่อไปได้ยังไง ถ้าสมมติแบบว่ามาคอมเมนต์บางทีคอมเมนต์เอาสนุก บางทีคนก็มาเมนต์บอกว่าน่าจะให้แบบลับๆ ขนาดคุณคอมเมนต์คุณยังไม่ให้เกียรติเราเลย เราก็คิดอย่างเงี้ย ดิวก็อยากจะแบบว่า ขอนะคะแฟนคลับอันไหนที่แบบว่า สมควรพิมพ์ไม่พิมพ์อ่ะ หรือแบบอะไรที่ไม่สมควรที่จะแบบ เอ่ยออกมาทำให้คนอื่นอ่ะบั่นทอนจิตใจพี่ดิวก็ขอร้องจริงๆ เพราะว่าพี่ก็ไปช่วยน้องเมื่อวานพี่ก็ไม่ได้เอาน้องมาไลฟ์สด พี่ก็ไม่ได้เอาน้องมาขายของ พี่ก็ไม่ได้เอาน้องมาทำอะไรไม่ดี ก็เป็นทีม support อย่างตอนนั้นที่ไปช่วยน้อง น้องเอิร์ธ พี่ก็ไม่ได้เอาเอิร์ธมาไลฟ์สด แต่น้องแมงปอผู้กัน คนก็ไปเอี่ยวว่าไม่ดูแลแมงปอผู้กันแล้วหรอสำหรับพี่ดิวพี่ส่งทางเด็กทุกคน แล้วก็อย่างแมงปอผู้กันพี่ก็คิดว่าพี่ใช้หนี้ใช้สินให้น้อง แล้วก็ส่งทางน้องไปในทิศทางที่ดีแล้ว แต่พอมาเจอเคสน้องปายอย่างเงี้ย พี่อยากจะบอกว่า คนที่ดีๆอ่ะสมควรได้รับการช่วยเหลือ ถ้า ความดีเขาประจักษ์พี่คิดอย่างนี้ พี่คือนัก support พี่ไม่ได้ไปหวังอะไรกับใคร วันนี้พี่ขอความเห็นใจคนที่คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ให้สุภาพกันหน่อยพี่ขอจริงๆ เพราะว่า มันบั่นทอนจิตใจคนทำดีอย่างตัวพี่แล้วก็คนอื่นนะครับพี่ขอร้องจริง ๆ นะครับ พี่ก็งงว่าพี่ไปช่วยน้องแล้วพี่ก็โดนด่า พี่ก็รู้สึกว่า มีพื้นที่ให้คนดีๆ ยืนอยู่ไหมหรือแบบว่ามันต้องไปยังไง พอพี่ไปช่วยเหลือมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งในที่ในหมายถึงว่าไปช่วยเหลือ พอช่วยเหลือเสร็จแล้ว คนก็มาเมนว่าไม่น่าไปทำแบบนี้ ไม่น่าไปเยี่ยมทำแบบนั้นแบบนี้ แล้วพี่ต้องอยู่ในสถานะไหน พี่อยากจะถามแฟนคลับ หรือคนที่มี ความแสดงความคิดเห็นก็คิดเห็นเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว เป้าหมายของคนก็อยู่ที่ผลของงาน แล้วก็ทุกการทำดีของพี่ไม่ว่าใครทำดีที่อยู่ในประเทศไทยนี้ก็ อยากสนับสนุนคนทำดีจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะหน้ากล้องหรือหลังกล้อง แต่พี่บอกเลยนะ ตั้งแต่พี่ทำดีมาทุกคลิปที่พี่ทำอ่ะพี่ไม่เคยเอาคืนจากใครเลยนะ พี่ทำด้วยใจจริง ๆ อันนี้ขอตอบประเด็นตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็คืนนี้พี่ก็ต้องขายของอีก2 ทุ่มพี่ขายเองนะครับ มา support พี่ดิวด้วยนะ ขอบคุณมากเลยพี่จะมีแรงในการทำดีต่อไป
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์